สวัสดีค่ะ วันนี้กั้งปากิ๋นจะพามาดูวิธีการลาบไก่นะคะ เป็นวิธีการลาบไก่แบบคนเหนือค่ะ เมนูนี้ก็หลายๆ คนถ้าเป็นคนเหนือก็อาจจะรู้จักหรือว่าชอบกินกันมากๆ เลยนะคะ บอกไว้เลยค่ะว่าหากินยากมาก เพราะในส่วนของวิธีการทำมันละเอียดละอ่อนมากๆ เลยค่ะ ส่วนมากถ้าจะได้กินก็จะเป็นการสู่ขวัญนะคะ จะหลังช่วงสงกรานต์นะคะ การคารวะหรือว่าก่อนปีใหม่นะคะ แต่ละบ้านก็อาจจะมีนะคะ แต่ก็ไม่ใช่ว่าทุกบ้านที่จะทำเมนูลาบไก่ เพิ่งรู้นะคะ วิธีการทำแบบโบราณเขาจะคั้นน้ำกะทิด้วยนะคะ ได้ไก่มาวันนี้สองตัวเลยค่ะ ก็มีการชำแหละเอาขนนะคะ เอาปีกออกค่ะ เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็มาหั่นแยกกระดูกกับตัวเนื้อไก่ออกจากกันค่ะ ก่อนที่เราจะนำมาเรียกว่าลาบนะคะ เรามาช่วงประมาณ 4 โมงนะคะ แต่ว่าลุงมาตั้งแต่ทำตั้งแต่ 3 โมงแล้วค่ะ ตอนนี้ก็ยังเป็นการลัดเลาะอยู่นะคะ เกือบ 2 ชั่วโมงแล้วค่ะ ถ้าอยากเสร็จไวก็ต้องมีคนมาช่วยค่ะ ระหว่างรอลัดเลาะนะคะ ป้าก็หยิบรูปมาให้ดูนะคะ ตอนเราเป็น
อาจจะมี
เด็กน้อยค่ะ เศร้านิดนึงนะคะ ป้าก็คิดถึงลูกนะคะ ที่จากไปเกือบ 30 ปีแล้วค่ะ ก็คือเป็นลูกพี่ลูกน้องของเรานั่นเองค่ะ
ตรง
นิ้วโป้งก็จะเป็นรูปเราตอนเด็กค่ะ บ้านป้าชอบทำลาบหมู ลาบวัว ลาบควายนะคะ ช่วงเย็นก็จะมีหลานมีน้องๆ นะคะ ที่มาทำกับข้าวรวมตัวกินกันค่ะ ก็เป็นการฮีลใจอย่างหนึ่งนะคะ
ต่อ
มาก็เอาเลือดไก่มาผสมกับ
ตรงนี้
จะไปขูดมานะคะ น่าจะขูดจากต้นค้ำนะคะ อันนี้เราก็ไม่เคยเห็นค่ะ แต่ว่าถ้าอนาคตมีโอกาสก็จะพาไปดูนะคะ ค้ำเนี่ย เราถามว่าเป็นภาษากลางคืออะไร
ลุงก็ไม่รู้ค่ะ
แต่ว่าถ้าเป็นภาษาเหมือนเหนือนะคะ เหมือนคนน่านเนี่ย ค้ำเนี่ยมันจะทำให้ลาบอะค่ะ มีสีที่แบบว่าเข้มข้นขึ้น หรือว่าเรียกแบบเหนือๆ นะคะ ก็คือแร่ค่ะ ให้มันสีมันแร่ขึ้นนะคะ ให้สีมันเข้มข้นนะคะ ขาดไม่ได้ละค่ะ อันนี้มันเป็นแบบความสุขนะคะ ระหว่างการที่ได้ทำลาบ นั่งลาบอยู่ 1 ชั่วโมง 2 ชั่วโมงนะคะ ก็ต้องมีสักหลากหลายโบกนะคะ เข้าไปค่ะ เพื่อให้มันได้แบบอรรถรสนะคะ ฟีลในการลาบค่ะ ใช้เวลามาจะเกือบ4 ชั่วโมงแล้วค่ะ กะทิที่เราคั้นนะคะ ก็จะมีน้ำหัวนะคะ น้ำหางค่ะ น้ำหางก็จะมาต้มกับกระดูกไก่นะคะและต้มเครื่องในและไส้ด้วยค่ะส่วนกระดูกที่ไม่กินนะคะ
และ ค่ะ
ก็มันจะมีเนื้อติดนะคะ ก็มาเป็นกับแกล้มได้ค่ะ ส่วนตัวน้ำหัวนะคะ ตรงนี้เราจะเคี่ยวให้กะทิแตกมันเลยนะคะ น้ำหัวกะทิก็ใส่ไส้ค่ะ ใส่เครื่องในไม่ว่าจะเป็นตับนะคะ ลงไปเลยค่ะ ขาดไม่ได้ก็คือพริกลาบนั่นเองค่ะ อันนี้ก็สามารถซื้อสำเร็จรูปได้เลยนะจ๊ะ เสร็จแล้วเราจะเอาน้ำตรงนี้นะคะ มาใส่เนื้อไก่ค่ะ เนื้อไก่ที่ลาบนะคะ แล้วก็คนให้เข้ากันเลยค่ะ ภาษาเหนือก็เรียกว่าโซะนะคะ โซะเข้าด้วยกันเนี่ยค่ะ ขาดไม่ได้ที่สุดนะคะ ก็คือตัวนี้เลยค่ะ ข้าวคั่วนะคะ คนเยอะเนาะ ข้าวคั่วก็อาจจะต้องเยอะตามจำนวนคน
เอาใส่หอมก็
ทานคนกินด้วยค่ะ ส่วนเครื่องทั้งหมดนะคะ ที่เราเตรียมไว้ก่อนหน้านี้ค่ะ เราก็จะเอามาใส่
เดี๋ยวกระเทียมลง
ในลาบเลยค่ะ
ตะไคร้เจียวลง ใบมะกรูด
เดี๋ยวว่าใบมะกิ้วนะวันนี้นะ
ใบมะกรูดลง น้ำเติมหน่อย
ลาบไก่ตรงนี้ก็เป็นการทำกินกันแบบครอบครัวนะคะ
คนให้เข้ากัน
ทำกินเองนะคะ แต่ว่าทำขายอาจจะไม่ได้มี วิธีการที่ ยุ่งยาก จนเกินไปนะคะ
ผงใส่หน่อย
อันนี้ลุงชิมไปแล้วค่ะว่ามันจืดจางพริกไปค่ะ ก็เติมพริกลงไปได้เลยนะคะ แล้วก็เติมเกลือค่ะ ขาดไม่ได้นะคะ ก็ต้องผงนัวนะคะ ผงนัวก็อย่างที่บอก
จางหวาน
ใส่เยอะ อร่อย เยอะ ใส่น้อยอร่อยน้อย นี่ใส่ไปเลยจ้ะ ป้าก็พยายามเบรกๆนะคะ
จัดหน้า
ป้าบอกพอพอพอ คนให้เข้ากันเลยค่ะ
ป้อมลง
เสร็จแล้วก็ตามด้วย
ผักชีผักชี
ผักหอมนะคะ ลุงบอกเรียกผักป้อมนะคะ ผักหอมป้อมนะคะ
ล้ำล้ำ
แบ่งไปให้แบบว่าญาติพี่น้องด้วยนะคะ ลุงเราก็เลยบอกว่ามันไม่พอนะคะ ไม่อิ่มท้อง ลุงก็เลยเติมเข้าไปเลยค่ะ
สมาชิกมันเยอะ
ตัวนี้ข้าวคั่วอีกครึ่งถุงค่ะ ทุกคนฉันเบรกแล้วนะคะ แต่ว่าเบรกไม่ทัน ลุงบอกไม่เป็นไร ใส่ไปเถอะ คนเยอะนะคะ ระหว่างที่คนไปก็โบกอีกแล้วจ้ะ นี่นะคะ ขาดไม่ได้ค่ะ ลุงบอกไม่หอมเลย ต้องตำมะแขว่นเพิ่มนะคะ ใส่มะแขว่นลงไปเลยนะคะ มะแขว่นก็จะเป็น ภาคเหนือนี่มันจะหอมมากเลยนะคะ มาใส่ไก่ใส่ลาบนะคะ ใส่แกงผักกาดอะไรอย่างเงี้ยค่ะ มะแขว่นนะคะ เรามีเยอะมากเลยค่ะ คนผสมให้เข้ากันอีกรอบนะคะ เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ เราจะทำการคั่วนะคะ คือมันกินทั้งได้ทั้งดิบนะคะ แล้วก็กินได้ทั้งแบบสุกนะคะ แต่เราชอบกินสุกเนาะ นี่เสร็จเรียบร้อยนะคะ คั่วกับน้ำมันร้อนๆค่ะ ประมาณนี้เลยนะคะ ใครที่เคยกินตอนนี้อาจจะหิวกันแล้วใช่ไหมคะ กินกับแบบว่าข้าวเหนียวร้อนๆ มีผักกับนะคะ ไม่ว่าจะเป็นผักข้าวตอก เรียกพี่เรียกน้องกันมาพร้อมหน้าพร้อมตากินกันเลยค่ะ นี่แหละค่ะ เป็นความสุขเล็กๆน้อยๆ ญาติพี่น้องถ้าไม่ได้มาก็แบ่งใส่ถุงไปให้นะคะ ใครอยากเห็นคลิปแนวนี้อีกฝากกดติดตามด้วยนะคะ